ต่างคนต่างไม่เห็น เมาตูดแต่ผมเมานม
คิมูจิ
ว้าวว้าวว้าว
สวัสดีครับ
こんにちは
โอ้โหมาแป๊บเดียวนี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วเนี่ย
วันนี้มาชินจูกุ
เฮ้ย
ทำไมใส่ชุดนี้
อะ
เฮ้ย
ก็อยู่ญี่ปุ่นอะอยู่ญี่ปุ่นอะ
ใส่ชุดนี้เหรอ
แน่นอน
นี่มันชุดนอนชัด
ไม่ใช่
อันนี้เป็นชุดอะไรนี่เป็นชุดอะไรที่ญี่ปุ่นอะ
เป็นชุดคล้ายๆกิโมโนประยุกต์แบบลำลองนี่แบบสั้น
อ๋อเต็มที่เลยนะ
แน่นอนเมื่อไหร่จะใส่บ้างอะ
เต็ม
เมื่อไหร่จะใส่บ้างอะ
ผมเหรอ
ซามูไร
ซามูไร
ซามูไรใส่ปุ๊บฟันเลย ที่เราจะมานี่คือ
จะถามว่ารู้จักย่านชินจูกุกันบ้างหรือเปล่าที่เราอยู่เนี่ย
รู้จักเพราะว่าคราวที่แล้วเรามาแล้วเอ้าไม่ได้มาโทษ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 นะโทษโทษโทษ
อย่าพูดรู้สึกผิด
ซึ่งย่านชินจูกุเนี่ยค่ะเป็นย่านธุรกิจด้วยแล้วก็มีที่ท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืน
ก็คือมีที่ช้อปปิ้งด้วย
ช้อปปิ้งด้วย
มีที่สถานเริงรมย์ทั่วไปปกติ
ครับแล้วก็มีแบบพิเศษ
อ๋อผมว่าน่าจะเหมือนสีลมบ้านเราป่ะถ้าเปรียบเทียบกัน
ก็คล้ายๆ
แสดงว่าที่นี่ก็ต้องมีเปิดขวดเบียร์มีสูบบุหรี่แล้วก็มีพ่นปลาทองดึงมีดโกน
ไม่
มันเป็นไง
วันนี้เราจะมากันที่ Robot Restaurant
ที่ผมมาได้เพราะว่า Toyota
เฮ้ย
ขอบคุณ Toyota ด้วย
ขอบคุณก่อนเลยนะครับ
Okay. If you want to start a day, make your day a special day.
ทุกครั้งที่เดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนกับใครก็มั่นใจว่า control ความสุขได้ทุกเส้นทาง พิเศษกับ V Control
Go Japan
แค่ทดลองขับ vios วันนี้ลุ้นบินฟรีญี่ปุ่น
และซื้อ vios วันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 กันยายนนี้
Robot Restaurant
Robot Restaurant
ที่นี่เหรอ
จะมีโชว์สุดอลังการให้ดูกันด้วยค่ะตอนนี้นักแสดงกำลังแต่งตัวอยู่
ดูโชว์ดูอะไรแค่นั้นเองแล้วก็พูดอะไรของพวกเราสามารถไหมเข้าไปข้างในเลยอะเข้าไปแบบคุยกับเขา
เข้าไปในหุ่นยนต์เลยเหรอ
แน่นอนเรา exclusive อยู่แล้ว
ฮะจริงเหรอ
เข้าไปหลังเวทีเลย
ไป
ประจำมาชิมา
หุ่นยนต์ตีกลองให้ตายเถอะ
นี่คนจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่นั่งต้อนรับของ Robot Restaurant แล้วนะคะทุกอย่างนี่วิ้งวิ้งหมดเลยเป็นดีไซน์ของเขาอะค่ะขนาดห้องน้ำยังวิ้งเลยอะค่ะ ดูสิน่านั่งมากเลยอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณโอซาวะนามิเอะค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Robot Restaurant แห่งนี้ และเป็น Dancer เองด้วย
เอ๊
สวย sexy มาก
こんばんは
こんばんは。
こんばんはหลบไปก่อน ร้านนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงถามก่อน
店のコンセプトは、
อืม
ロボットと
อืม
女の子の融合している
อืม อืมอืม
ところをお客様のすぐそばで
อืม อืม
ショーをするという。
คอนเซปต์ก็คือการแสดงโชว์ที่นำเอาหุ่นยนต์แล้วก็ผู้หญิงสาวสวยนะคะ มารวมกัน แล้วก็แสดงให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นในระยะใกล้เลยค่ะ
แล้วหุ่นยนต์มีกี่ตัว หุ่นยนต์ทั้งหมด
จะ すべてのロボットです
すべてのロボット何台でしょうか、数えられません。
โอ้ยเขาบอกว่ามีกี่ตัวนับไม่ถ้วนหรอกค่ะถ้าเกิดเป็นทั้งหมด
จริงว่ะกาดอยู่ข้างหน้า
Ladies and gentlemen, welcome to Robot Restaurant!
เป็นพิธีกรด้วย
อ๋อ เปิดมานานหรือยัง
一昨年の7月です。
อืม 2012年ですね。
はい。
ปี 2012 เดือนกรกฎาคมค่ะ
โอ้ก็เพิ่งเปิดมาประมาณเนาะไม่2 ปีนะ
ไม่ถึง 2 ปี ใช่
ไฮไลท์ของโชว์ที่นี่คืออะไร
結構全部見せ場なんですけど、お客様に決めていただきたいですね。ここが
อืม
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 良かったっていうのは。
คือว่าโชว์ของเขาเนี่ยมันน่าดูหมดทุกอย่างเลยค่ะ ดังนั้นอะไรคือไฮไลท์เนี่ย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมตัดสินกันดีกว่า
มุมเนี้ ย
Or keep them in your cup holders so they don't get knocked over.
มันเหมาะกับผม มาก มุมเนี้ยเหมาะกับผมมากเหมาะขนาดไหน
So that bottle there.
ดู
Watch your bottle, please. Thank you.
มันเกิดมาเพราะผมอะมุมเนี้ย
This little thing. Just look at my little demonstration.
ตาตาตาดา คนนี้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยจำรอยสักเขาได้
เป็นการแสดงแบบญี่ปุ่นที่ประยุกต์และลงตัวมากๆเลยอะค่ะ คือเป็นญี่ปุ่นแท้ๆ แต่ว่าแบบมันดูแล้วทันสมัยอะ
แข็งแรงมากแต่ละคนแข็งแรง
คุณสมบัติถ้าใครจะมาอยู่ร้านนี้ได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
ไอ้
お顔とスタイルを見させていただいて、その後、まあ、フリーで踊りを踊って、まあ、どれだけ自分を表現できるかによって採用か不採用か。
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องมีการสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ แล้วก็ดูหน้าตา ดูรูปร่างนะคะ แล้วก็ให้เต้นให้ดูแบบฟรีสไตล์เลย แล้วก็จะดูว่าเขาสามารถแสดงตัวเองแบบเป็นยังไงออกมาค่ะ แล้วก็ดูว่ากันอีกที ทุกวันก็จะมีเข้ามาอย่างน้อยวันละ3คนขึ้นไปอะค่ะでこの人だったらいけそうでしょうかね。
ちょっと不採用で。
ขอไม่รับแล้วกันค่ะขอโทษ
แต่พี่มันนี่
อะไร
อยากสัมภาษณ์สองคนริมเนี่ยคนเนี้ยน่ารักมาก
เฮ้ยอ้าวไม่ชวนเลยว่ะให้ดูมันนี่มันไม่ชวนผมเลย
นั่นแหละนั่งลองนั่นแหละไม่ต้อง
บ้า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 
ไม่ต้องเลยเขาอายุเท่าไหร่สองคนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
27です。21です。
27กับ21
โอ้
27 21นี่อายุ
เขาว่าเท่ากับผมเลย
นี่อะไรจะเล่นเลย
そうですねって
え、一緒なんですか？
Yes.
本当に本当に本当に
ลูกสาวเขาอ่ะ21อายุเท่าลูกสาวเขา
お父さん。
เป็นพ่อคนแล้วเหรอ
โอโตซัง
โอโตซัง
บอกเขาอยากมีแฟนคนไทยไหม
いい人紹介してください。
ก็ช่วยแนะนำให้หน่อยละกัน แต่ว่ายังไม่ใช่แก
มีคนนึงบอกเขามีคนเดียวคนนี้แหละบอกเขาคนนี้แหละ
自己推薦。
แนะนำตัวเองเหรอเนี่ย
แนะนำตัวเองใช่
อันนี้แสดงเป็นอะไรครับ
和太鼓叩いたり踊ったり、大戦の物語の中に人魚になったりとか、恐竜に捕まったりとか。
ตีกลองบ้างเต้นบ้างแล้วก็แบบเหมือนกับแบบเป็นตัวให้สัตว์ประหลาดจับไปบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วคนนี้ครับ
私も太鼓を叩いたり、あとロボットと一緒に写真を撮ってもらえる時間があるので、その時に一緒に、キャストも一緒に写真を撮ったりして
วันนี้ก็คล้ายๆกันก็ตีกลองบ้างเต้นบ้างแล้วก็จะมีช่วงให้ถ่ายรูประหว่าง robot แล้วก็กับนักแสดงด้วย
ให้เขาโชว์เต้นอะไรแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบอยากดูสดๆ
ชัตโตมาเตะอ่ะตบมือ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 
รู้สึกดีนะ
เผาป่าที่ไหน
เนี่ย
ありがとうございますありがとうございます
คนเดียวเลย คนเดียวเลยคนเดียวเลย
ไปนั่งรอ
ทำไมชอบกักวะขัดตลอดเลย
เอาไหน
ผมอ่ะเคยเลือกเหรอเนี่ยสามคำเลยใครก็ได้ สำหรับโชว์ชุดนี้นะครับผมชอบดีไซน์ชุดมาก ผมชอบดีไซน์ชุดมากอ่ะแค่มาก็ใช่แล้ว
ตอนนี้กำลังแนะนำสมาชิกในวงทีละคนดูนะคะ ดูตามชื่อข้างหลังเลย แล้วเขาจะเดินมาข้างหน้าด้วย
まずはブライトがリンゴ白雪とても色が白くて元気な女の子です。皆さんぜひチェックしていただきたいと思います。エネジェティックの翼花京院、いやいや、とても元気な女の子なので、皆さん一緒に盛り上がっていただきたいと思います。
ท่านผู้ชมไม่รู้นะครับว่าผมอะเต็มเต็ม
ตอนนี้ค่ะคุณนามิเอะโอซาวะที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยกำลังคุยกับคนที่มาในร้านตอนนี้ว่าแบบว่ามาเชียร์ใครบ้างมากี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ยเป็นการความสนิทสนมอะค่ะ
一言お願いします。
พากุ้งพากุ้ง พากุ้งพากุ้ง
โอ้โห
สนุกจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
ดีป่ะ
ขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันเองยังชอบเลยอ่ะ
เพราะว่าเขามีใส่น้อยชิ้นหรือเปล่าความรู้สึกผมนะบอกตรงว่า
ว่าใช่เลย
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเวลาเราไปดูโชว์จริงๆอ่ะเราลืมนึกถึงจุดตรงนั้นไปเลยนะ
ถึงมันมีกินี่แต่ไม่โป๊เลยดูแล้วไม่โป๊เลยผู้หญิงด้วยกันเองดูแล้วรู้สึกโอเคเขาน่ารักอ่ะเขาทุ่มเทกับงานของเขาเขาเต้นดีมากอ่ะไม่ใช่ดูแล้วโป๊อะไรเลยอะค่ะ
มันจริง
คือเขาก็ปรับปรุงเรื่องของแสงสีแล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีที่เขามีอย่างเช่นหุ่นยนต์หรือว่าจอ
ใช่
LED อะไรเงี้ยเขาเอามาช่วยเยอะเหมือนกันก็ทำให้โชว์มันน่าดูขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดถึงโชว์มูแลงรูช
ต้องครับ
คือเขาดูมาจากนั้นเต็มๆแน่นอนนั่นคือต้นตำรับแต่พอเขา adapt ให้เป็น อนาคตปัจจุบันต่างๆแล้วเนี่ยโชว์ก็เลยออกมาสวยงามแบบนี้
ใช่ ใช่มีทั้งโชว์แบบโบราณก็มีแบบทำหน่อยใหม่ก็มีแบบในป่าก็มีแบบหลากหลายมากเลยที่สำคัญคุณเจ้าของร้านแกทุ่มเทมากแกเต้นเองอะแกเป็นพิธีกรเองอะเก่งมากอะ
ใช่ครับ
เปล่าเขาไม่อยากจ้างคนอื่น
ใช่เพราะดูว่าจ้างแล้วจะแพงเพราะว่าเขาทำงานหนักสุด
โอ้ ย ก็ฝากไว้นะคะถ้าเกิดใครที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยว Tokyo เนี่ยขอฝากให้มาเที่ยว Robot Restaurant แห่งนี้ด้วยนะคะซึ่งมีเว็บไซต์ด้วยตามลิงก์ด้านล่างนี่เลยลองเข้าไปดูนะคะ search Facebook ก็ได้ค่ะ Robot Restaurant
ไม่เห็นมีเลย ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยว
ไหนวะ
ฮะ
เสกได้
อ๋อ
<laughs> ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้ว
ครับและที่สำคัญครับวันนี้ครับ ขอบคุณคุณพ่อคนที่สองผมนะครับ Toyota ครับขอบคุณมากๆครับ
Toyota ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะありがとうございました
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
เมาตูดเมานมมากบอก
<laughs>
Okay. If you want to start a day, make your day a special day.
ทุกครั้งที่เดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนกับใคร ก็มั่นใจว่า control ความสุขได้ทุกเส้นทาง พิเศษกับ V Control
Go Japan
แค่ทดลองขับ vios วันนี้ลุ้นบินฟรีญี่ปุ่น
และซื้อ vios วันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 กันยายนนี้
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านสาวญี่ปุ่น ไม่ใช่สาวธรรมดาด้วยนะ น่ารักมาก
เฮ้ย
ใจเย็นโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นความลับนะ เพื่อเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวของเขานะคะแล้วก็คือจะถ่ายตั้งแต่หน้าบ้านเป็นต้นไปเพื่อไม่ให้เห็นทางที่มาค่ะ
気分最悪いつもの教室、あなたはみんなの人気者。気がつかないのね、私の視線。